สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่ผมเช่นเคยนะครับ เชฟจิ๋วอินนิวซีแลนด์ วันนี้พาท่านผู้ชมมาตกปลากลางทะเล ในน่านน้ำของประเทศนิวซีแลนด์นะครับผม ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ครับ อย่างที่คาดหวังกันไว้ก็คืออ่าปลากระทงล่มนะครับ หรือปลามารินนั่นเองนะครับผม แล้วก็ปลาทูน่านะครับ ที่คาดหวังว่าน่าจะมีนะครับผมในวันนี้ นี่นะครับ เรือของเรา มาลุ้นพร้อมๆกันครับผม ไปเลยครับ ต่อครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้เดินทางออกจากฝั่งแล้วนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับว่าเราจะได้ปลาอะไรกันนะครับ วันนี้มาลุ้นกันนี่ครับ มากับลูกพี่คาร์ลอสนะครับ
But if you today we gonna get big fish.
นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในการเดินเรือในวันนี้นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอ่าป้อมปราการนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงเบ็ดใหญ่นะครับ หวังว่าจะได้มาเรียนหรือทูน่านะครับ วันนี้ถ้าหากว่าโชคดีนะครับขอให้โชคดีนะครับวันนี้ โอ้ยคลื่นก็แรงยังกับสึนามิ
Wind in, wind your thumb.
เอาละครับได้ครับ ตอนนี้ มาลุ้นกันครับว่าเป็นปลาอะไร
Use your thumb, right, look, like this. Spread, spread the line.
คลื่นก็แรงเหลือเกิน
Excuse me, I'll get the net.
ครับปลาอะไรพี่
Oh, you got kahawai.
เออ
Kahawai.
คาวายครับคาวาย
Oh, not kahawai. That's tuna. No, kahawai. No, that's tuna.
อ๋อไม่ใช่พี่ อันนี้เป็นไออะไรนะซาบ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 ะไม่ใช่คาวายครับเอาครับตอนนี้ได้ซาบะครับโอ้โหตัวใหญ่มากครับ
Go.
ครับ
No,
เอาครับเอาครับ
Wait, just wait, wait.
เอาครับได้แล้วครับเอาครับมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะ เป็น
Wait, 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 wait. It's okay, it's okay. So remember, what, what?
เอาแล้วเอาแล้วลุ้นกันครับว่าจะได้ตัวอะไรครับวันนี้
Go,
ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ครับนะเอาครับขอให้เป็นทูน่าครับ
Hook is not going anywhere. Still good. Uh,
เออ
Are you filming? You're filming?
no no no
No, hello.
yo yo yo
Yep, good, good. Okay. Okay, now, over the button. There you go.
เอาแล้วครับ
Stand up, stand up.
เอาแล้วครับ
Come, come around here.
อ่านี่นะครับมือสังหารของเราในวันนี้
Maybe tuna, maybe marlin.
Yeah, I think that uh, Marlin. นี่นะครับ อย่างใหญ่ครับอย่างใหญ่ มาลุ้นกันครับครับสู้ๆครับสู้ๆ <laughs>
This is a big fish, mate. I don't have a gimbal belt for you, sorry.
Yeah.
นะครับ
Remember, with your thumb, bring the line. So left, right, left, right.
ผมก็ลุ้นไปด้วยนะครับ เอาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้วครับ ตอนนี้ต้องลุ้นนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับ ลุ้นให้เป็นมาลินกับทูน่านะครับ
Remember your thumb, right? Thumb, left, right, left, right. Yeah, you still got it.
นี่นะครับ นะพระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะครับคลื่นก็แรง โอ้ครับ ไม่ยอมครับ
Oh, it's look, splashing out there, look.
What?
Out there.
Yeah, yeah, I see, but I don't know what that. เอาละครับ โอ้โห คลื่นลูกนี้ ส่งตัวให้อยู่ครับ ตอนนี้
We've got rocks on the uh, line.
ครับ ความหวังหนึ่งเดียวอยู่กับพี่รุธนะครับ <laughs> พี่รุธสู้ๆครับ
Yeah.
<laughs>
What is it?
เอานะครับ กลับไปถึงบ้านนี่ไม่รู้ว่าจะมีแรงยกช้อนกินข้าวหรือเปล่านะครับ
Down harbour's full. Don't lose my bloody rod. <laughs>
<laughs>
Woohoo! Yeah, yeah.
นะครับ ที่สุดเลยครับวันนี้
See, I told you boys, this is why game fishing's fun. It's not, uh,
Yeah. <laughs>
nothing like it, man. You go, what could it be? What could it be?
Yeah, yeah. ครับคลื่นคลื่นก็ไม่ได้นิ่งนะครับ วันนี้คลื่นแรงมากนะครับ ขณะนี้เป็นเวลาสองทุ่มนะครับ ของนิวซีแลนด์นะครับ นี่นะครับ สองทุ่มนะครับ นี่นะครับ เวลาสองทุ่มนะครับ ดูได้นะครับ วันนี้ นะครับ นอกจากจะวิวสวยแล้วยังอุดมสมบูรณ์ด้วยนะครับ ดูนะครับ นะครับ อยู่กลางทะเลของประเทศนิวซีแลนด์ นะครับ
Gonna start chasing it, so you start one, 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 one. Yeah. Okay.
นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเอาขึ้นยากนะครับ เพราะว่าเพราะคิดว่ามันน่าจะตัวใหญ่นะครับผม นะ
Hold on, mate. Hey, Rook's hooked onto a game fish. Yep, he's on something pretty fucking big. He's already caught a tuna. He's already caught a tuna, but he's um, <laughs> we're, we're,
นะครับ ต่างคนต่างลุ้นแหละครับ ว่าจะได้ปลาอะไรนะครับ อ่า
just, just to update you.
เอาแล้วครับ
We're, we're just screaming. No, hopefully.
โอ้โอ้
Oh, there it is. There it is.
โอ้
Oh, it's a, oh, it's a bloody shark. It's a big mako.
What What
Oh,
มาเล่น มาเล่น
<laughs> can do, yeah. Probably about eight foot long, nine foot long.
ครับเมื่อกี้เห็นมันกระโดดมาที นึงนะครับ
From the jump that it's just done.
แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะครับ
Right, better get back to it, man. Catch you up, bye.
นะครับ ลุ้นกันครับ ลุ้นกัน
That's a big Mako, man.
ร่วมส่งกำลังใจให้กับพิรุธหน่อยนะครับ Very lucky today. วันนี้เป็นวันที่โชคดีนะครับ
The cunt can jump on the boat though, so be fucking careful.
Yes. เลยนะครับ โอ้โหครับ เข้ามาแล้วครับ
He'll be right.
Where here?
Uh, Stevenson's Island, just north of Stevenson's.
เออนะครับ สถานที่นี้คือตั้งอยู่ทางเกาะเหนือของนิวซีแลนด์นะครับ
Just in the back paddock.
Again?
Just in the back paddock.
Yeah. นะครับ ต้องช่วยกันหน่อยนะครับ โอ้ยคลื่นก็ โอ้โอ้ เอาแล้วครับโอ้ โอ้ นะครับจะลากพิรุษลงน้ำแล้วครับ นี่นะครับ โอ้ไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมครับ โอ้ครับ นี่ครับไม่ยอมขึ้นนะครับ
You uh, you wind, mate, I'll reverse.
โอ้ครับ
Ready? You wind, ready? Wind.
นะครับเดี๋ยวถอยเรือเข้าไปหามันนะครับเพราะว่า ดึงขึ้นยากเหลือเกิน นะ นะครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้จะได้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นตัวอะไรครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ นี่นะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อ่าอยู่ใกล้แล้วนะครับอยู่ใกล้แล้ว เอาละครับ โอ้ไม่ยอมครับไม่ยอมครับ ฝ่ายแดงของเรา <laughs> โหนี่นะครับดูนะครับว่ามันแรงเยอะขนาดไหนนะครับดูนะครับ มากนะครับนี่นะ โอ้โห ตัวนี้พี่รุธคิดว่ากี่กิโลครับ โอ้ยี่สิบนะครับ
Just a snapper.
โอ้
Just a snapper, huh?
โดนแล้วป่ะ
Bait fish, bait fish.
Yes คาร์ลอส you think how many kilo?
Uh, I couldn't tell you until I saw it. I'll, I'll wait till we get to the closer to the boat.
Yeah.
See how it takes.
<laughs> นะครับประมาณอ่ารุธบอกว่าประมาณยี่สิบกิโลน่าจะถึงจะได้นะครับ เดี๋ยวต้องลุ้นกันนะครับ มาเลยครับตัวแรกของปีนะครับ อ่า ใจเย็นนะครับพี่ใจเย็น อ่าใกล้แล้วนะครับอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ลุ้นดูนะครับ ดูคลื่นนะครับอืม คลื่นก็แรงนะครับค่อนข้างลำบากหน่อย โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ
There's the leader. Well, not the leader, the double.
น่าจะถึงสายลีดแล้วนะครับอ๋อไม่ใช่นะครับ นะครับ ยังครับยังไม่ขึ้นนะครับโอ้โหครับดูคันเบ็ดครับ ดูคันเบ็ดครับ
It's under the boat. Hold on.
โอ้ เข้าใต้เข้าใต้เรือครับเข้าใต้เรือ โอ้โอ้ นะครับ วินาทีนี้ต้องช่วยกันแล้วครับนี่ครับคนขับเรือด้วยนะครับอืม เอาไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ นี่นะครับยังไม่ยอมครับ
Hold on.
อ่า
Tired? No words.
<laughs> ลองทำ เบียร์ โอ้ครับนี่ครับไม่ยอมด้วยครับ อ่ายังจะดึงลงไปอีกนะครับไม่ยอมนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อย่าทำให้เสียวสิครับเปลี่ยนหลุดมือเนี่ย <laughs> โอ้ครับ นะครับฟังเสียงลอกนะครับ อืม เอาละครับตอนนี้กระแสน้ำทะเลเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ ตอนนี้ กระแสน้ำทะเลเปลี่ยนทิศทางนะครับ ไหลแรงขึ้นนะครับ คลื่นก็แรงขึ้นนะครับลมก็ แรงขึ้น อ่า ตอนนี้เราต้องมาลุ้นแล้ว
Yeah, <laughs> you're gonna get him.
อ่า เขาเองเขาเอง โอ้นี่นะครับ เอาแล้วเอาแล้วครับลุ้นครับ อยู่ตรงนี้ที่เธอ ไม่ไปไกลแล้วใจนะครับมาแล้วครับ เห็นหรือยัง ยังนะครับ ยังครับ โอ้โห พี่รุธนี่นิ่งได้ใจจริงครับ
Stronger but slower.
นี่นะครับ ยังไม่ยอมครับ นี่ก็ผ่านมาประมาณสิบห้านาทีแล้วครับ นะ ตอนนี้เวลาเราล่วงผ่านมาสิบห้านาทีแล้วนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบโลครับ คิดว่าอย่างนั้นนะครับ น่าจะ นี่นะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ เป็นเวลาสองทุ่มสิบห้า
ผมว่าทูน่า
ทูน่าใช่ไหม
เพราะว่าแรงมันอย่างนี้แล้วมันยอม
นะผมว่าไม่ถ้าถ้าเป็นกระทงร่มนี่ผมว่ามันมันกระโดดพี่ อ่า I think that tuna bluefin Bluefin sure คาร์ล
Oh, I wish.
<laughs>
I saw its um, I saw its tail.
Tail.
Pretty, I'm ninety-nine percent sure it's a shark. No. Mako, though.
No, <laughs> no shark. <laughs>
ninety-nine percent sure.
อ่าคาร์ลอสบอกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นฉลามนะครับ อ่า เอาเข้าไป ตอนนี้ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด นาทีครับ ของการงัดปลาตัวนี้นะครับ ดูจากคันเบ็ดนะครับ อืม ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ
<laughs>
ชัก <laughs> นี่นะครับ น้ำเชี่ยวมากนะครับ ตอนนี้เพราะว่าน้ำกำลังลงนะครับ นี่นะครับ น้ำกำลังไหลลงอย่างแรงเลยนะครับ ทำให้ อ่า ยากต่อการเอาขึ้นนะครับ
จริงๆแล้วก็ได้หลายตัวนะครับ ไม่ได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าคนถ่ายเมาเรือนะครับ อ้วกแตกอ้วกแตน ไม่มีอารมณ์จะถ่ายในช่วงนั้นนะครับ ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ
Very good game fishing.
Wow. Fishing's fishing.
Yeah. นี่นะครับ เป็นเกมตกปลาของนิวซีแลนด์นะครับ
Oh, half an hour, bro. Yeah. That's what it's been, half an hour already.
ผ่านมาตอนนี้จะ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ อากาศค่อนข้างจะเริ่มเย็นลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ นะครับ ตอนนี้แรงเริ่มถดถอยไปแล้วนะครับ หลังจากสู้กันมาครึ่งชั่วโมง
Welcome to New Zealand. Sunset, fishing,
Yes.
beer.
<laughs> นะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ โห ครับ นี่นะครับ เป็นเวลาสองทุ่มสามสิบห้านะครับ ของวันจันทร์ที่สามนะครับ นะครับ ต้องช่วยกันนะครับ
You keep winding, mate.
นะพยายามจะเข้าใต้ท้องเรือนะครับ เอาแล้วนะครับ ต้องช่วยกันแล้วนะครับ งานนี้ต้องช่วยกันนะครับ นี่นะครับ เรือก็จะขับนะครับ
Ready, wind, wind, wind.
อุ้ยแม่บอก
Right there.
โอ้โอ้นี่นะครับ นี่เลยนะครับ เห็นตัวแล้วนะครับ
Look at that, right? Look. Yeah.
ใช่ใช่นี่นะครับ
Ready, I'll back up.
เห็นแล้วนะครับ เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้ตัวโคตรใหญ่เลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นแล้วนะครับ กำลังจะขึ้นนะครับ โอ้โห นี่สี่สิบนาทีครับ
Big shark, look. Big shark. Oh, shark
ในสุดก็ได้เห็นนะครับ
there.
ว่ามันเป็นฉลามนะครับ โอ้ยแรงเยอะมากครับ นะครับ ถึงขั้นเบ็ดหักนะครับ
Left. All right, sorry. And forward. Right, right, right. That one.
ครับ เป็นฉลามนะครับ วันนี้ เอาละครับ กำลังจะตักขึ้นมานะครับ
Yeah. No, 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 leave it. I'm not keep this.
เคียงเคียง
Shut the line. Oh.
โอ้
Wow. Well done to holding on to that.
Yeah, to be.
A shark. Shark.
ที่สุด นะครับ
You can get that on the boat.
คันเบ็ดหักไปหนึ่งคันนะครับ แต่ละคน แต่ละคนนี่หมดแรงไปเลยนะครับ นี่
All I want was that.
yes โอ้โหครับ นี่นะครับ
Well done.
สุดยอดครับ แต่ละคนนี่โอ้โห หมดแรงกันไปเลยนะครับ
Shit.
fifty minutes
fifty.
Yep.
I reckon that was maybe.
<laughs>
Oh.
ครับผม แล้วก็
Yeah, please.
ตอนนี้นะครับ ได้จบสิ้นภารกิจไปแล้วนะครับผม
Thank you.
สำหรับการตกปลาในวันนี้นะครับ อ่า ได้ฉลามหนึ่งตัวคาดว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยกิโลนะครับผม น่าจะถึงนะครับ ไม่ต่ำกว่าห้าหกสิบกิโลนะครับ ดูจากเบ็ดคันนี้นะครับ เนี่ยครับ เบ็ดหักเลยนะครับ แบบสู้กันนานมาก นะ โอ้
Thank you, bro.
นะครับ เป็นฉลามนะครับ วันนี้ที่แรกคิดว่าน่าจะเป็นเอ่อ มาลินหรือว่ากระทง ล่ม
I think you got the biggest fish.
หรือว่าจะเป็นเอ่อ
Yeah.
บูฟินหรือทูน่าอะไรพวกนี้นะครับผม ไม่คิดว่าจะเป็นฉลามนะครับ นะครับ และวันนี้ก็ อ่าที่ได้ฉลามนี่ก็ เบ็ดมันไปคล้องอยู่ตรง
Because it was the reason why it was so hard was because it was
เอ่อ ตรงท้อง
in the stomach.
นะครับผม ตรงท้องของ ปลานะครับ เลยทำให้มันงัดขึ้นมายากนะครับผม ครับ และวันนี้ก็ ขอจบสิ้น ภารกิจนะครับผมกลับบ้านนะครับ หลังจาก งัด ปลาฉลามเป็นเวลาประมาณห้าสิบนาทีนะครับ เอาจนอ่อนแรงเลยนะครับ ดูครับผม <laughs> อ่อนนะครับ คนนี้ก็เหนื่อยมากนะครับนี่ครับ
How do you feel? Tired?
เออ นะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม
Happy?
สำหรับคลิปในวันนี้ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ